หรือตำนานโนอาห์น้ำท่วมโลกเคยเกิดขึ้นจริง เพราะมีการค้นพบซากคล้ายเรือโบราณบนเขาสูงอารารัตมันมีอายุกว่า ห้าพัน ปี ทุกคนที่เกิดมาก็คงเคยได้ยินเรื่องราวของโนอาห์กันมาบ้างแล้ว มันคือหนึ่งในเรื่องราวที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ มาเท้าความกันก่อนครับ มันคือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ได้รับคำเตือนจากพระเจ้าให้สร้างเรือยักษ์เพื่อหนีน้ำท่วม เพราะพระเจ้าจะล้างมวลมนุษย์บาปให้หมดไปจากโลก ชายคนนั้นมีชื่อว่าโนอาห์ แล้วเรื่องของเขาถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาเป็นพันๆปี ไม่ว่าจะทั้งในคัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์อัลกุรอาน ตำนานยิวและบาบิโลเนียน คำถามคือมันเป็นแค่เรื่องเล่าหรือมันเคยเกิดขึ้นจริงกันแน่ เรื่องราวของโนอาห์อยู่ในพันธสัญญาเดิม ปฐมกาลบทที่หกถึงเก้า โนอาห์อาศัยอยู่ในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตามคัมภีร์ระบุไว้ว่าเวลานั้นมนุษย์เบี่ยงเบนจากความดี พระเจ้าจึงตัดสินใจล้างโลกด้วยน้ำ ในขณะนั้นโนอาห์มีอายุประมาณคร่าวๆก็ สี่ร้อยแปดสิบ ปี จนเขามีอายุ หกร้อย ปีก็เกิดน้ำท่วมโลก และเขาเสียชีวิตตอน เก้าร้อยห้าสิบ ปี อ้างอิงจากปฐมกาลบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบเก้า พระเจ้าได้ตรัสกับโนอาห์ว่าให้สร้างเรือยักษ์เดอะอาร์คด้วยไม้โกเฟอร์ ขนาดเรือยาว สามร้อย ศอกหรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร กว้าง ห้าสิบ ศอกหรือ ยี่สิบสาม เมตร สูง สามสิบ ศอกหรือ สิบสี่ เมตร ใช้เวลาสร้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ภายในเรือต้องมี สาม ชั้น แต่มีประตูได้แค่บานเดียว พระเจ้าสั่งให้นำสัตว์อย่างละคู่จากทุกสายพันธุ์ และในบางตอนระบุว่า เจ็ด คู่สำหรับสัตว์สะอาด ครอบครัวโนอาห์มี แปด คน โนอาห์ภรรยาและลูกชาย สาม คน เชม ฮาม ยาเฟต กับภรรยาของพวกเขา จากนั้นฝนตกต่อเนื่อง สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ในปฐมกาล เจ็ด ข้อที่ สิบสอง แต่น้ำท่วมโลกจะดำเนินต่ออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หลังจากนั้นน้ำจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ โนอาห์ส่งอีกาและนกพิราบออกไปตรวจว่าแผ่นดินโผล่จากน้ำแล้วหรือยัง ถ้ามันกลับมาแสดงว่าไม่มีแผ่นดิน แต่ถ้ามันไปไม่กลับมาแสดงว่าน้ำลดแล้ว เรือได้เกยบนยอดเขาอารารัตในตุรกี ในเดือนเจ็ดตามพระคัมภีร์ มาจนปัจจุบันก็มีการขุดค้นพบที่คาดว่าจะเป็นซากเรือโนอาห์ มันมีอายุประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ปี ซึ่งตรงกับช่วงเวลาในตำนานโนอาห์ ตำแหน่งที่พบของมันอยู่ห่างจากเขาอารารัตไป สามสิบ กิโลเมตร ใกล้กับที่ระบุไว้ในคัมภีร์ ก็คือเรือโนอาห์เกยฝั่งบนภูเขาอารารัตในประเทศตุรกีเหมือนกัน มันเริ่มจากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นักบินตุรกีพบโครงสร้างคล้ายเรือขนาดยักษ์จากภาพถ่ายทางอากาศ ที่เมืองตอกูบอยาซิตใกล้กับภูเขาอารารัต จุดนี้มีชื่อว่า Durupinar Formation ความยาวของโครงสร้างนี้ประมาณ ห้าร้อยสามสิบแปด ฟุต หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมตร ซึ่งใกล้เคียงกับที่ระบุไว้ในคัมภีร์ งานวิจัยปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้วิเคราะห์ดิน ฟอสซิล และภาพ จี พี อาร์ หรือเรดาร์ทะลุพื้น โดยทีมวิจัยจากตุรกีและสหรัฐ มีการตรวจสอบแล้วว่าพบตะกอนทะเลและฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตทะเล ในพื้นที่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งเหล่านี้จะมาอยู่บนยอดเขาแทนที่จะเป็นทะเล และได้มีการสแกนพบโครงสร้างทรงเหลี่ยมแบบเลขาคณิตอะไรประมาณนั้น มันอยู่ใต้ดินครับ ซึ่งอาจจะเป็นช่องเรือหรือห้องหรือโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือไม่ก็เป็นโครงสร้างตามธรรมชาติที่มีรูปร่างเหมือนเรือขนาดยักษ์ แต่ลักษณะมันผิดธรรมชาติมากพอสมควร ส่วนนักธรณีวิทยาบางส่วนเชื่อว่าเป็นการก่อตัวโดยธรรมชาติที่มันดูคล้ายเรือโดยบังเอิญ แต่เขาก็ยอมรับนะครับว่ารูปทรงมันสมมาตรเกินกว่าจะเป็นโขดหินทั่วไป และปัจจุบันยังไม่มีขุดค้นเชิงลึกเต็มรูปแบบ เพราะต้องผ่านกฎหมายมรดกโลกของตุรกี นักวิทยาศาสตร์กล่าวไว้ว่าถ้ามันเป็นซากเรือโนอาห์จริงๆ อาจหมายความว่าทุกอย่างที่ระบุในคัมภีร์อาจจะเป็นเรื่องจริงเหมือนกัน เรื่องของโนอาห์ไม่ได้มีแค่ในไบเบิล แต่ยังมีระบุในตำนานน้ำท่วมโลกอื่นๆ ที่คล้ายกันมาก เช่นมหากาพย์กิลกาเมชบาบิโลน คัมภีร์อัลกุรอาน หัวข้อ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด และไบเบิลและศาสนาอื่นๆ อีกหลายที่ ในตำนานกิลกาเมชตัวละครชื่ออุนาปิติก็ได้รับคำเตือนจากเทพเจ้าให้สร้างเรือเพื่อหนีน้ำเหมือนกัน สะท้อนว่าเรื่องน้ำท่วมโลกอาจอยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทั่วโลก ถ้าหากว่ามันคือเรือโนอาห์จริงๆ หากโครงสร้างนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเรือโนอาห์มันหมายถึงเรื่องราวในคัมภีร์ที่หลายคนคิดว่าเป็นแค่ตำนาน อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกนี้ มันหมายถึงน้ำท่วมโลกเคยเกิดขึ้นจริง มนุษย์คนหนึ่งเคยสร้างเรือยักษ์เพื่อรักษาสายพันธุ์สิ่งมีชีวิต และบางสิ่งที่เขียนไว้เมื่อหลายพันปีก่อน อาจจะเป็นพงศาวดารของโลกไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นจนถึงปัจจุบันยังไม่มีบทสรุปที่แน่ชัดว่าสิ่งที่พบนั้นคือเรือโนอาห์จริงหรือไม่ เนื่องจากข้อจำกัดทางการสำรวจและกฎหมาย มันอาจจะเป็นการก่อตัวโดยธรรมชาติหรืออาจจะเป็นหลักฐานของบางสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริง แต่ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีหรือหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันว่ามันคือซากเรือของโนอาห์ สิ่งที่เคยอยู่ในคัมภีร์มันอาจไม่ใช่แค่คำสอนก็ได้นะ แต่อาจเป็นประวัติศาสตร์ และถ้ามันไม่ใช่ เราก็ยังมีเรื่องให้ค้นหาอีกมากมายให้เราตั้งคำถาม ต่อไปอีกนานแสนนาน เพราะมนุษย์ยังรู้จักโลกนี้น้อยเกินไป ตั้งแต่มีมนุษย์มา มันคือเสี้ยวพริบตาเดียวของอายุโลกทั้งหมด และความจริงบางครั้งอาจถูกซ่อนเอาไว้ณจุดๆนั้น โลกของเรายังมีเรื่องลึกลับ และตำนานเหล่านี้อีกมากมาย ใครสนใจอยากฟังเรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ รักทุกคนครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บาย Let's go โนอาห์ เสียงของความชั่วมันได้ดังขึ้นทั่วแผ่นดิน มนุษย์เราเคยสร้างด้วยความรัก บัดนี้มันเบี่ยงเบนจากทางของเรา โลกนี้เต็มไปด้วยความรุนแรง ความอยุติธรรม และหัวใจที่เราไม่รู้จักอีกต่อไป แต่เจ้าคือผู้ที่เราเห็นว่าเที่ยงธรรมที่สุด เพราะฉะนั้นเจ้าและครอบครัวของเจ้าจะรอด